จะตามมาครูครับอารยธรรมในโลกนี้มีชาติไหนอีกไหมครับที่ใช้การขึ้นรูปสิ่ง ก่อสร้างด้วยตัวอักษรแบบสยาม ไม่มีนะมันก็มีแต่พวกสยาม ทั้งนั้นแหละพวกสยามอยู่ที่ไหนมาใช้ตัวอักษรในการขึ้นรูปอารยธรรมนะ ดังนั้นเนี่ยการที่เขาใช้ตัวอักษรไทยขึ้นรูปอารยธรรมเนี่ย เราก็สามารถนำพิสูจน์ซากได้ ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอ่ะนั่นก็แสดงว่า ประเด็นแรกก็คือหนึ่งนั่นแหละคือบรรพบุรุษเราอยู่ตรงนั้นถึงตรงนั้น นะอย่างที่ผมบอกในอินเดียมีไหมเจอไหมเจอเยอะแยะไปในอินเดียนะ นะทุกประเทศเลยเนปงเนปาลไล่ลงมาหนุนไล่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 ทางสายไหมไล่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  นะแล้วก็ในดินแดนที่เป็นของเราอ่ะไล่มาเนี่ยพม่งพม่าเข้ามา ล้านล้านชงล้านช้างเนี่ยถ้ามันเป็นอารยธรรมสยามเราก็รู้นะไปอินโดนีเซียไปเวียดนามไป มาเลไปหลงอยู่ในฟิลิปปินส์เราก็สามารถจะนำสืบได้ แสดงว่าพวกนี้เขาน้อมรับอยู่ภายใต้พระบรมโพธิสมภารของกษัตริย์สยาม อย่าไปบอกว่ามันเป็นเขมรนะเขมรนี่ไม่เกิดเลยไม่มีประเทศเขมรไม่มีกษัตริย์สยามยิ่งใหญ่กว่าขนาดนั้นแต่ตัวอักษรเราไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์จรดอินเดีย แล้วมีอายุมากกว่า สี่พัน ปีนะ ก็ผมทำพิสูจน์ให้เพื่อนๆเห็นแล้วไงนะหลายๆท่านในที่นี้เนี่ยเป็นสักขีพยานได้ว่าเฮ้ยมันมีอยู่จริงนะ เราจะได้ว่าเออเรารับฟังแล้วเราก็จะได้เข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะ เออ ขอบคุณมากครับท่านอย่าตามมาตูเมานะท่านก็รู้แล้วท่านก็เห็นแล้วนะท่านก็ได้เรียนรู้ไปหลายๆท่านในนี้เรียนรู้ไป นะก็ถึงไม่ไม่ไม่เถียงความรู้ไง เขาเรียกว่าไม่เถียงความจริง ไม่ใช่ว่าไม่เถียงความเชื่อในสิ่งที่ผมเชื่อ เขาได้เห็นความจริงแล้วว่ามันมีตัวอักษรไทยอยู่ในซากอารยธรรมโบราณวัตถุเหล่านั้นน่ะ เต็มไปหมดเลยนะแม้แต่หม้อที่ใน โนนวัดไงที่ผมบอกมันมี นะมันมีจริงๆแล้วผมก็นำพิสูจน์ให้หลายคนเห็นแล้วว่าเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงเฮ้ยมันหลบอยู่ตรงนี้นะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเบลเลอร์เลยเห็นไหมเนี่ย เออ ไม่งั้นผมจะพูดได้ไงคุณนึกว่าผมบ้าไงมานั่งพูด ลอยๆอ้างลอยๆเพียงแต่บางท่านเนี่ยฟังผมอยู่แล้วไม่เข้าใจนะเพราะท่านไม่ได้เห็นยังไม่ได้เห็นความจริง แต่ท่านก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปได้เพียงแต่เราไม่รู้และเรารู้ไม่ไม่พอเรายังไม่ได้เรียนรู้หรือว่าเรา ไม่ได้ฉุกคิดนะเออแค่นั้นเอง ท่านพิเชษ นั่นไงท่านพิเชษเมื่อคืนนี้ผมเมื่อคืนก่อนใช่ไหมที่ท่านโพสต์รูปมา ผมให้ดูเออผมให้ดูไม่ใช่ผมไม่ให้ดูแต่นั่นแค่เล็กๆเลยนะ ท่านบอกว่าครูสมชายนำพิสูจน์ตัวอักษรสยามประเทศได้ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อืม เพราะท่านเห็นแล้วคนเราเนี่ยเวลาถ้ารู้ความจริงรู้เห็นข้อเท็จจริงเนี่ย มันก็จะทำให้เกิดความเข้าใจง่ายในการที่เราจะส่งผ่านถ่ายทอดแล้วก็ภูมิใจตัวอักษรมันอยู่ที่หม้อเมื่ออายุ สี่พัน หกพัน ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นตัวอักษรสยาม สยามเลยไม่ใช่ตัวลายสือไทย นะดังนั้นเนี่ยมันไม่ต้องคิดกันมากแสดงว่ามันมีบรรพบุรุษสยามหรือคนสยามที่เกิดขึ้นเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วแล้วก็ใช้อักษรนี้ มันหนีไปอักษรอื่นได้ไง ยังไม่มีอักษรอะไรเลยนะ อืม ไปปรากฏอยู่ในนั้นแสดงว่าคนที่จะคิดเขียน ลงไปในนั้นอ่ะสมมุติว่า สี่พัน ปีแสดงว่าคนที่คิดเขียนลงไปแล้วทำอารยธรรมเหล่านั้นต้องเกิดก่อนหน้านั้น จนสามารถนำตัวอักษรพวกนี้ไป ไว้ ในซากอารยธรรมต่างๆให้เราได้มองเห็นได้นำพิสูจน์ให้ลูกหลานไทยได้มองเห็นได้นำพิสูจน์ บรรพบุรุษของสยามของประเทศสยาม นะไม่มีเราประเทศเขมร แม้แต่ไอเทวรูปอะไรที่เมื่อกี้ที่ผมแชร์ไปนะตัวอักษรไทยบานตะไทยเลยนะมันจะเป็นอักษรมันจะเป็นอารยธรรมเขมรเขมรยุคสิบห้ายุคผสมไปโพกุสม แม่ นี่จะมาอารยธรรมสยามทั้งนั้นเลยนะ สยามยิ่งใหญ่มาก ผมบอกแล้วไงเนี่ยและก็การที่จะเจอกอเบื้องจานเนี่ยมันก็จะสนับสนุนความรู้ผมอีกทีนึง นะ เนี่ยอย่างทุกคนเนี่ยที่เห็นไปแล้วเนี่ยเขาก็ยืนยันได้อยู่แล้วนะ มั่นใจว่าผมถูกเออ มีก็คือมีนะ ไม่มีผมจะไปบอกว่ามีได้ยังไงแล้วผมจะไปแสดงให้เขาเห็นได้ไงว่าเฮ้ยเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไงเห็นไหม มันมีตรงนี้นะไอ้ตรงนี้มันก็มีจริงๆอ่ะเยอะแยะแต่ท่านอาจจะยังไม่มีเวลาดูนะ ยังไม่ไม่แค่ได้เห็นเบื้องต้นแต่ว่าถ้าถ้าได้เรียนรู้กันจริงๆเนี่ยถ้า ถ้าบ้านเราจะประสังคายนาเรื่องประวัติศาสตร์จริงเนี่ยไอ้เรื่องที่ผมรู้นี่สำคัญมาก เพราะตัวตัว ตัวที่ผมรู้เนี่ยมันอยู่ในซากอารยธรรมเลยนะและมันสามารถนำพิสูจน์ได้ไม่ว่าจะเป็นนครวัดนครธรรมทั้งทั้งเมือง หรือว่าปราสาทหินพิมายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เออเขาเรียกว่าสัดส่วนบังคับพิมพ์ นะสัดส่วนบังคับพิมพ์เดี๋ยววันหลังเนี่ยเราจะมีโอกาสได้คุยกัน มันเป็นสิ่งที่จะยืนยันเลยว่าอารยธรรมเนี่ยของสยาม ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองพันเมืองตรงไหนอ่ะเนี่ยผมว่าคนไทยฉลาดโคตรๆนะบรรพบุรุษเราโคตรฉลาด ทิ้งตัวอักษรตัวนี้ไว้ให้เราได้เห็น ทิ้งทิ้งอักษรเหล่านี้ให้เราเห็นและที่สำคัญนะมันไม่เคยเปลี่ยนรูปของมันไปเลย คุณเชื่อไหมเออมันไม่เคยเปลี่ยนรูปของมันเลยเมื่อ สี่พัน ปีที่แล้ว หกพัน ปีที่แล้วมันเป็นยังไงวันนี้มันก็เป็นตัวอย่างนั้น นะ เออแล้วเราก็สามารถที่จะนำพิสูจน์ได้นั่นแหละ แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออมันไม่ใช่แบบ ที่ผมบอกอะแบบลายนิ้วมือเนี่ยสิบหกจุดนะ พิสูจน์ด้วยอัตลักษณ์บุคคลเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนที่ผมเจอนี่ก็คือพิสูจน์ตัวอักษรได้อย่างนั้นน่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แบบนี้เลยเป็นใครอื่นไปไม่ได้เลยมันเหมือนกับคนคนเดียวกันทำมาตลอด สี่พัน ปีมันใช้ลายนิ้วนิ้วโป้งเนี่ยเดียวตลอดเลย อืมแล้วก็ลายลายพวกนี้มันมันจะเป็นตัวอักษรที่ สามารถนำพิสูจน์ได้อันนี้สิบหกจุดนะ ไอ้ตัวนั้นน่ะหนึ่งล้านล้านจุดเออ เป๊ะเลยนะ ไม่มีพลาดเลยผมบอกแค่นี้เป๊ะเป๊ะนะนั่นแหละคือเป๊ะเป๊ะ ให้เพื่อนฟังว่าแม้แต่ตัวอักษรเนี่ยมันก็มีวรรณะของมันเองนะ วันนี้มีเมื่อตอนห้าโมงเย็นมีโอกาสได้ดูเรื่องของ กอเบื้องจานนะครับเพื่อนๆเราไปฟังดูเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าจะทำให้เราสามารถสืบค้นบรรพบุรุษเราได้ยัน ห้าพัน ปีที่แล้วถึง หกพัน ปีที่แล้วซึ่งมันก็สอดคล้องกับสิ่งที่ผมพบอ่ะ ก็คือมันจะมี อักษรไทยเกิดขึ้นแล้วแต่ว่าในลายกระเบื้องจานน่ะ เขาจะบันทึกแบบคล้ายๆกับลายสือไทยนะ แต่ส่วนในเรื่องของอันเนี้ยไอลายไอลายสือไทยหรือในกระเบื้องจานเนี่ยเราจะสามารถเรียนรู้ได้เรื่องของประวัติย่อยๆเล็กๆนะในการที่เราจะนำสืบบรรพบุรุษของเรา ว่าตั้งต้นอยู่หนไหนบ้างนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรที่เป็นลายสือไทยประเภทหนึ่งเมื่อ ห้าหกพัน ปีที่แล้ว นะครับแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูใน ในจารึกในบันทึกนั้นน่ะมันจะพูดถึงเกี่ยวกับ ดูชื่อผมอยากจะให้ดูชื่อเมืองชื่อสถานที่ที่ก่อตั้ง เมืองตัดก่อตั้งราชธานีจังหวัดต่างๆที่ที่เรากระจายออกไป เราจะเห็นถ้าเราฟังดีๆเราเราจะเห็นชื่อของผู้คนนะนายทองก้อนหรือนางอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยนี่มันชื่อสยามทั้งนั้นนะมันไม่ได้ชื่อของ เขมรตรงไหนนะ และอีกส่วนหนึ่งที่เราเราเราจะดูได้เนี่ยก็คือเรื่องของการขยายเมืองนะ จากเมืองนู้นไปเมืองนี้จากเมืองนี้ไปเมืองนั้นการแต่งงานกันระหว่างพวกเดียวกันนะเมืองนู้นแต่งกับเมืองนี้เมืองนี้แต่งกับนั้นเพื่อเป็นดองกันไงเหมือนกับที่ผมเคยอธิบาย สิ่งสิ่งต่างๆที่ผมอธิบายเนี่ยมันเหมือนกันนะ เพราะว่ามันลักษณะการผูกเรื่องมันเหมือนกัน วันนี้เป็นครั้งแรกนะเมื่อตอนห้าโมงเย็นน่ะผมเพิ่งได้ได้รับชมรับฟังอยู่แต่ก็ฟังแป๊บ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 เพราะว่ามันต้องทำงานอยู่ด้วย ก็เลยขาดพ่วงเป็นบางท่อน ดังนั้นก็ต้องขออภัยเพื่อนๆแต่ส่วนหนึ่งอ่ะ สิ่งที่ผมเล่าอ่ะ อันนั้นเขาเล่ามาจากกระเบื้องจานนะกระเบื้องจานก็จะบันทึกว่าเราไปสร้างเมืองไหนมีเมืองไหนเมืองพิปรีเมือง เมืองราชบุรีเมือง เมืองคูบัวเมือง นครศรีธรรมราชเมืองอะไรพวกนี้นี่คือการขยายเมืองไปเรื่อยๆเมืองอู่ทองเมืองนครปฐม เมืองสุพรรณ นะไอ้พวกนี้เมืองพวกนี้ติดอยู่ริมทะเลเมื่อก่อนนี้นะ ราชบุรี กาญจนบุรีสุพรรณ แล้วก็ชัยนาทประมาณนี้แหละติดติดกันสิงห์บุรี เอ่อ มันจะติดขอบทะเลไงเป็นเมืองชายทะเลที่มันก็จะเจอเจริญอยู่ในแถบนี้ก่อนนะมันมีการเดินเรือเดินทะเลมีการ มีการประมงนะ ทีนี้ มันก็จะเกิดการขยายเมืองเขาก็จะขยายเมืองไปเมืองนู้นเมืองนี้เมืองนั้น อย่างที่ผมเคยบอกอะว่ามันเป็นการขยายเมืองเราเป็นพวกเพื่อนพี่น้องเกี่ยวดองกันทั้งนั้น สยามนะพูดถึงว่า ผมยังฟังไม่ได้ไม่ได้จบเท่าไหร่นะแต่ว่าก็พอจะผูกเรื่องเพราะลักษณะเนื้อเรื่องเนี่ย จาก จากตัวอักษรไทยที่ผมค้นพบเนี่ยนะ มันเป็นในลักษณะเดียวกันกับเรื่องที่เขาเล่าให้ฟัง คือแต่ผมอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดผมบอกแล้วผมคุมภาพรวมดูภาพรวมหลักใหญ่เพราะว่าตัวอักษรไทยที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นตัวอักษรที่เรา ใช้เขียนอยู่ในปัจจุบันนี้ ซึ่งไม่ใช่เป็นเหมือนตัวลายสือไทยแบบนั้นนะ แสดงว่า ผู้ที่ใช้ตัวอักษร ไทยอันเนี้ยมันเป็นอีกวรรณะหนึ่งอย่าง
กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ อย่าลืมนะครับ กดแชร์เพื่อให้ลูกหลานชาวสยามได้ฉุกคิดตื่นรู้